หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำยากิโซบะเนาะ จะมาผัดยากิโซบะเจ้า มีไส้กรอก มีไข่ มีผักกับแครอท อันนี้คือน้ำอันเครื่องปรุงเนาะ ป้าดาวซื้อมาไว้เป็นขวดเจ้า เพราะว่าป้าดาวไปซื้อเส้นเหลืองมาแบบซื้อแบบแยกเส้นมาเนาะ ไปเจ้าไปทำเหมือนเนาะ ผัดยากิโซบะเจ้า ใส่น้ำมันมะกอกไปเจ้า มีดตกใส่อ่างน้ำ <laughs> มีดตก มีดตกอีกอะเอาผักใส่น้อยก็เจ้า พอป้าดาวจะเอาเส้นลงเนาะ พอดีไปซื้อเส้นแบบแยก แบบเป็นเป็นถุงเล็กๆอะเจ้า แบบมันมีเครื่องปรุง ซื้อมาสามห่อเนาะ ถ้ากินสองคนสามห่อจ้าพระเจ้า เพราะว่ามันห่อน้อย มาเนอะเจ้า ผัดยากิโซบะเจ้า ยากิโซบะ มาหันป้าดาวซื้อมากินเลย เคยซื้อแล้วเจ้า มันมาอร่อยเจ้า แล้วก็ได้น้อยเจ้า ซื้อมาทำคนเดียวเจ้า เขาใส่เครื่องปรุงจับจับเจ้า อร่อย แต่ถ้าเป็นนั่งเป็นในร้านแท้ๆอร่อยกับเจ้า ในห้างต้องซื้อมากินแล้วเจ้าเป็นคนแพ็คขายตามซุปเปอร์นั่นนะมาอร่อยเจ้า ซื้อมาทำโอ้เจ้าต่างกิน ถูกก็ถูกได้เยอะตัวเจ้า ไข่เจ้าไข่ เอาน้ำล้างนิดหนึ่งเจ้า ไข่นี่แล้วแต่สอบไผ่สอบมันเนาะ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เจ้า คนเจ้าคนคือไข่ด่างเนาะ ไข่ขาวนั่นกะเจ้ามันบ่ด่างอะเจ้า ถ้าไผ่มาชมคลิปป้าดาวนะเจ้า ถ้าบอกคอมเมนต์ทิ้งไว้นะป้าดาวมาหันเนอ ถ้าไผ่มาชมคลิปต้องคอมเมนต์ทิ้งไว้นะเจ้า ป้าดาวจะได้ตามหาง่าย แต่ใจว่าไปซ้อมทั้งข้างหลังแล้วกดแต่แม่โป้งเฮ้อ แต่ป้าดาวบ่หันนะเจ้า ป้าดาวบ่ฮู้เนอะ แต่กับป้าดาวบ่ได้ตามไปหาเนาะ ควรคอมเมนต์ทิ้งไว้เจ้าป้าดาวจะได้ตามหาง่ายเนาะ ป้าดาวทำคลิปด้วยมือถือด้วยเจ้า ป้าดาวบ่เล่นในคอมนะเจ้า เวลาเราทำเราชิมดูเจ้าถ้ามันจืดเราเพิ่มไปอีกเจ้าเครื่องปรุงเจ้า พอละ ทีนี้ก็ ใส่กรอกกับพริกเนาะ ป้าดาวทำ ยูทูบ ป้าดาวเล่นคนเดียวนะเจ้า เพราะเพราะฉะนั้นก็คงจะไปจ้าหน่อย ทำคลิปคนเดียวเจ้าทุกอย่างคนเดียวหมดเจ้า ว่ามีไผ่จ่อยเจ้าหน้าที่ไผ่หน้าที่มันเนาะ หน้าที่ดาอันป้าดาวเล่น ยูทูบ ป้าดาวก็เล่นคนเดียวเจ้า ลูกผัวปะเกียวเจ้าเปิดทำงานของเปิ่นเปิ่นมีทำงานเป็นหลักเนาะ เปิ่นมาเล่น ยูทูบ เจ้า ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดยากิโซบะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ